สวีดัต สวัสดี มาพบ กันใน EP 7วันนี้ นัตตี้ มีทีเด็ด ใน EP 7แม่พ่อ ดูแล้วคลายเครียดแก้เหงา เหมือนกับแก้มเหล้า โล่งคอ อุ้ยวันนี้เพราะจังเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไปให้สุดกินสุดนัตตี้ หนูนัตตี้ The Comedian Thailand ค่ะ
ไก่กับแก้วครับ
วันนี้นะคะ มีแขกรับเชิญเยอะเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปเปิดฉากทำการแสดงกันที่กลางทุ่ง ต้นข้าว ขอต้อนรับน้องสาวคนสวยค่ะ น้องแบงค์ฟ้าใส
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ฟ้าใสประวินสุดานะคะ <laughs> แล้วก็มือระนาดเอกที่เพราะที่สุดแห่งผักไห่ น้องนิกค่ะ นะคะวันนี้นะคะ
แล้วก็
ที่เรามากันแบบเต็มวงฉบับกระเป๋ามินิมินิเพราะว่าวันนี้เราจะไปทำการแสดงแก้บนให้กับ คุณแม่นะคะ ท่านเจ้าภาพ คุณแม่วาสนาเจ้าลอย <laughs> วันนี้เราจะเป็นนัก entertain ค่ะ ไปแสดงแก้บนให้กับคุณแม่ที่กลางนากันค่ะนะคะ เดี๋ยวโทรหาคุณแม่ก่อน52
ฮัลโหล
เป็นไงบอกเลยนิกไปทุก EP นะเว้ยจะได้ไม่แป๊ก ฮัลโหล คุณแม่ขา อ๋อ ขอโทษค่ะโทรผิด โทรใหม่โทรใหม่ ฮัลโหลค่ะแม่หงา แม่วาสนา หนูค่ะนัตตี้ค่ะ นัตตี้ค่ะ
อยู่ไหนน่ะ
ฮะ
อยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
อ่ะหนูรอแม่เนี่ยแม่บอกให้หนูรอตรงหัวโค้งเนี่ย
แล้วไม่ไปที่ ที่เล่นเลยนะบอกไว้ไง
หนูจะรู้ไหมล่ะ
แสดงนะที่กลางนานะ
แม่มาเลยแม่มาเลย
มาได้ไปด้วยกันนะ
จ้า
สถานที่เล่นนะแต่ยังไม่รู้เลยนะราคายังไง
ฉันวางแล้วนะ
อ้าวสวัสดี ไม่รู้ว่าราคายังไงอะทีเนี่ย เดี๋ยวเงินไม่พอจะจ่ายอะทีเพราะข้าวขายไปแล้วก็ยังไม่ได้ข้าวเลย
แดงเขาคุยกับใคร
ไม่เขาว่างเลยแม่
ไม่เป็นไร
เขาคุยกับใคร เขาคุยกับใคร
โทรศัพท์ทิพย์ โทรศัพท์ทิพย์
ที่ผายกูวางนานแล้วนะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะขอต้อนรับนะคะคุณแม่หนา
จ้า
วาสนาเจ้าลอยนะคะ
จ้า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 
วันนี้เป็นเจ้าภาพ อ๋อ
จ้าจ้า
แม่
จ้า
แต่ขออย่างหนึ่ง
อะไรลูกนะ
ตีชิ่งให้หน่อย
ตีชิง ให้แม่ตีชิง
ตีชิ่งให้ด้วย
โอ๊ยตายให้เจ้าภาพตีชิงเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้ค่าตัว
ว้ายให้ค่าตัว
อ้าว
อะไรวะหามาแล้วจะให้เราตีชิงได้ค่าตัวด้วยค่าตัวเท่าไหร่ลูก
มีต่อ
ไม่ต่อรองราคานะ
ไป40
อ่ะ
40
งั้นไงต่อสักคำได้ไหม
เท่าไหร่
เอา15 บาทพอ
นี่ เป็นละครใช่ไหมเรา
ใช่
รู้มาก
ทหารนี่มันจะเล่นในพ่อข้าวดีปีนี้
ดีนะ
ดี
อุ้ยนาแม่เลยไง
เนี่ยแต่ยังไม่ได้เกี่ยวกันเนี่ย
สภาพไม่น่ามีนา
เคยเล่น
เมาจะพาไปได้
เนี่ย ทำว่าเกี่ยวแล้วข้าวเกิดมาดีขึ้นโอ้โหจะเอามาเล่นอีก
จริงนะ
จริงเลยลูกไม่หาคนอื่นเลยหาคณะนี้คณะเดียว
ไม่ห้ามหา ไม่หาคนอื่นนะ แล้ว
คณะอะไรลูกเนี่ยหาไปแล้วไม่รู้ คณะอะไรแม่ก็จำไม่ได้ หาในโทรศัพท์ไม่รู้เลย
สองเหี้ยกับนองทอง ไปแม่พาไปดูหนูจะได้ไปแต่งตัวยังไม่ได้แต่งตัวเลย
ไปดูจ้ากลับมา
ไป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  ไปค่ะ เดี๋ยวไอ้เด็กหยุด ไอ้เด็กไอ้ชิบหายแม่คะ แม่พาหนูมาเกี่ยวข้าวเหรอ
ก็มาดูที่นาไงล่ะลูก บนไว้ที่นาก็ต้องเล่นที่กลางนา
ต้องไปเล่นกลางนาเลย
ใช่อะสิ
ตามมาค่ะ นี่คือ ท่านผู้ชมคะ
ไงคะ
คือไม่ได้ตอแหลไม่ได้เฟกนะคะ พี่ไก่รับงานอะไรให้กู ฮะ คือมึงเคยปะล่ะ
ไม่เคยนี่ก็กลางแจ้งไปเนาะ กลางแจ้งไปหน่อยเนาะ
เอ้ยอ้าวแม่อ้าวคุยแล้ว
แม่กำลังคุยกับพี่พาด
คือต้องเล่นที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้กู
นี่คนเจ้าของมีนานะเขามีนานะ
เมษาเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนะหาติดต่อค่ะวันนี้ฉันวาสนาเอาลิเกมาแก้บนที่กลางทุ่งนะ
เดี๋ยวอย่าเรียกว่าลิเกดีกว่าแม่หนูมา entertain
ทำไม เอาเลยจะเคนนะคะ
entertain เจ้าที่
เจ้าที่เจ้าทางนะคะ
แม่พูด entertain ไม่เป็น
ให้ขาที่จากการทิ้งบนให้รวยขึ้นนะ
นี่เขาเหมือนเจ้าของคณะละครนะ
จ้า
พูดเหมือนอวยพรฉันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เปิดพอลิเกจ้ะ
ก็คือ ยังไงก็ฝากนะคะ ใครต้องการแก้บนนะคะ ให้ลำให้เล่นลิเก ให้เล่นละครอะไรนะคะ ติดต่อนัตตี้ได้นะคะนัตตี้ทำได้ทุกอย่างนะคะ
จ้า
ให้ไปเหนือล่องใต้ทำได้หมดนะคะ แล้วก็อยากฝากนะคะ ต้องการสปอนเซอร์ใจดีอีกหลายๆ EP เลยนะคะ อยากให้นัตตี้กับพี่
สปอนเซอร์ตัวไหนอยากเข้ารีบเลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้กินแต่สปอนเซอร์ค่ะ ถ้าใครอยากให้หนูไปไหนนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะใต้คอมเมนต์นะคะ
หน้าสดหน้าไฟก็ไปหมดนะคะ
ลำหน้าศพก็มีนะคะลำหน้าไฟก็มีนะคะ หนูลำสวยนะคะ
แต่ว่าเรามโนราสวยนี่นะ
นี่ สารแหน่นะ อ่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแต่งตัวนะ
จ้าแต่งเลยลูกนะเลยเลยเลยที่
เดี๋ยวแต่งตัวหน่อยนะคะ ค่ะคุณแม่พร้อมยังคะ
ค่ะ
พร้อมกับสายตาคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ
จ้าจ้าอู้สวยจังวันนี้แต่งตัวสวย
ขนลุกเลย
สภาพเหี้ยอย่างเงี้ย สวยมาก
เอา
นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้นัตตี้กับพี่ไก่แก้วด้วยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ คุณแม่
ค่ะ
เชิญรับชม
จ้า
และรับฟังให้เพราะค่ะ
จ้า
แม่หญิงที่อยู่กับบ้านเฮ็ดงานกลับมาบ่นายตำข้าวตักน้ำปั่นได้ตำข้าวตักน้ำปั่นได้รวมแรงกันหลายมาพร้อมใจก่อสิหา ปาโทนปารวมแรงกันหลายมาพร้อมใจก่อสิหา ปาโทนปา แม่นางยงเอ๋ยสามเชยเจ้าแพ้ละหงต้องแขนจะจีบกระดงงามเป็นวงชดช้อยฟัดเอ๋ยฟัดข้าวหนุ่มสาวมาช่วยกันฟัด พระพายก็เริ่มช่วยพัดลองข้าวฝัดปลิวไป บ้านเหนือเขาเล่นลำวงแซ่มงสนุกเฮฮาหนุ่มๆแล้วก็พับหน้าขาวเจิดลักยักคิ้วหลิวตาวันนี้ลิเกเขาเล่นดังก้องวันนี้ลิเกเขาเล่นดังก้องทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง ทิ้งน้องน้องพี่แต่มาแล่เล่นซอย
หนุมา นชาญสมรเอ่ย
เนี่ย
อะไร
มาทำอะไรกันเนี่ย มึงมาทำไม
เอ้า อันนี้นางเอก
ครูนางเอก
นี่พระเอก
พระเอก
อ้าวฉันก็ต้องเป็นตัวร้าย
อ๋อตัวตอแหล อีเหี้ยกูคิดว่ามึงเป็นหนุมานก็มึงร้องหนุมานน่ะ
เอ้ามันเป็น signature
ออกแม่ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
คนนี้ดีจังเลยค่ะ
โอ้
เล่นดีค่ะ
หนุมานชาญสมรเอ่ย กะตีวานอนพักผ่อนร่างกาย น้องหนุมานกับพี่หนุมวยน้องหนุมานกับพี่หนุมวยเอ๊ะนั่นมันกล้วยหรืออะไร
เรานะหรือคือพระราม เรานะหรือคือพระราม
เอาน้องคนงามสีดัง
เรานะหรือคือพระสุทนเอ่ย เรานะหรือคือพระสุทน
เอาน้องหน้ามนโนราไง
สภาพโนราเหรอเนี่ย
เรานะหรือคือโกโบริเรานะหรือคือโกโบริ
โอ้โห
เอาน้องก็ฮิเดนโกไง
เหี้ยเป็นทุกตัว
ถ้าพี่ไปเกิดเป็นผู้หญิงถ้าพี่ไปเกิดเป็นผู้หญิง
เอ้าน้องจะฉีกมาเกิดเป็นผู้ชาย
มึงก็เป็นอยู่
บุรี
ถ้าพี่เกิดเป็นทอมละเว้ยถ้าพี่เกิดเป็นทอมไปละเว้ย
น้องเราเอ๋ย
กระเทยควาย
เมา
งง
พี่นี่หรือคือคาราบาวพี่นี่หรือคือคาราบาว
เอาแล้วน้องเรา
เป็นควาย
พี่เป็นนกเอี้ยงเลี้ยงตัวเจ้าพี่เป็นนกเอี้ยงเลี้ยงตัวเจ้า
เอาแล้วน้องเรา
อีควาย
ร้องเองเลย
มึงอะ ทำไม
ร้องเองเลย
อ้าวกูเป็นนางเอกนางเอกพระเอกคู่กันอะ
อันนั้นร้องเลย
อ่ะ เดี๋ยวกูร้อง
ถ้าพี่เกิดเป็นคอเป็นท้ายทอยถ้าพี่เกิดเป็นคอเป็นท้ายทอย
น้องเป็นสร้อย ของพี่ไง
ถ้าพี่เกิดเป็นผิวหนังเนื้อถ้าพี่เกิดเป็นผิวหนังเนื้อ
น้องก็เป็นเสื้อของพี่ไง
สวย
ถ้าพี่ไปเกิดเป็นกระโปรงถ้าพี่ไปเกิดเป็นกระโปรง
น้องเป็นยกทรงไง
โอ้ย เป็นยกทรงด้วย
ถ้าพี่ไปเกิดเป็นกางเกงถ้าพี่ไปเกิดเป็น
งกางเกง
อ๋อมึงเองกางเกงใน
แต่ละแง่
เอ้า
เหม็นหมดควาย
คู่กัน
แล้วไป
ถ้าพี่เกิดเป็นไอ้ที่ยังว่าถ้าพี่เกิดเป็นไอ้ที่ยังว่า
อ๋อหนังหน้าผ้าอนามัย
อ้าย โอ้โห แดงเถือกเลยอีเวน
ชมพูละเลือ
โอ้โหแดงไป
น้องเกิดเป็นทุกทุกอย่างน้องเกิดเป็นละทุกทุกอย่าง
โถรูปร่างมึงถุงยางอนามัย อ๋อเอ้ย
ตายแล้ว
จัดการ เจอขัน
เอาเป็นการแสดง
มึงเยอะไปไง
มันต้องทุ่มเทไง ถามแม่ที่แม่ชอบไหม
เป็นไงครับแม่ขา
เล่นดีมากเลยเกินคาดถึงด้วยนึกว่าเล่นไม่ดีเจ้านี้เล่นดีมากเลยลูก
ไม่ปล่อย
บอกว่า
แม่ชอบไหมคะ
ชอบลูก
แล้ว
นะอย่างเงี้ยดีมากเลยนี่เล่นอย่างทุกทุ่งอย่างเงี้ยดี
เล่นแบบลูกทุ่ง
จ้าจ้าจ้าจะลูกทุ่งเออเพราะอยู่ในทุ่งไงลูกนะเออใช่ใช่
ก็ใช่ค่ะก็หนูอยู่ในทุ่งเนี่ย แล้วเป็นไงคะหาต่อไหมคะ
หาที่ลูกเดี๋ยวให้เกี่ยวข้าวก่อน
อ้าว
ไอ้เรื่องยังไม่ได้เกี่ยวเลยจะหาเงินที่ไหนมาแก้บนละลูกเนี่ยบนอีกแล้วลูกเนี่ยบนอีกแล้วนะลูกนะ
อ๋อ อะไรบนอะไรคะ
บนให้เกี่ยวข้าวได้มากก็มีคณะนี้ให้
อ๋อ โอ้วันนั้นนี้
ตีนะข้าวไม่ตาย
นะคะ ค่ะยังไงนะคะก็ EP นี้นะคะเป็น EP ที่7นะคะเด็ดสระตีแน่นอนค่ะ
ทุ่มเทสุดตัว
ก็ ค่ะก็เราทำเพื่อความบันเทิงนะคะอยากให้ท่านทุกคนมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะไม่มากก็น้อยนะคะ
ใช่
ยังไงก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกระดิ่งนะคะ
อย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะฝากนัตตี้นะคะพี่ไก่ไอ้แก้วแล้วก็น้องแบงค์แล้วก็น้องนิกพ่อน้องนิกแล้วก็นี่นะคะ
เจ้าภาพค่ะ
เจ้าภาพคนสำคัญนะคะ รู้มากกว่าพวกลิเก ยังไงนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ EP หน้าพบกันใหม่นะคะในรายการไปให้สุดกับอีตุ๊ดนัตตี้นะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะคะไปนะคะ